เออผู้นึงแต่งหน้าให้เป็นรูปรวยๆอยู่เว้ยเออสวยอยู่เบาหัวว่าปะเนี่ย
จ้า
โอ้เบิ่นเอาหวดออกหวดหนึง
โอ้ครับโอ้จ้า
<laughs> ตกลงจับครับหรือจ้า
จ้า
จ้าตัวก็ว่าจะได้ผัวฝรั่งสิมาขับจังไดอยู่เนาะเออเอาเร็วๆวันนี้ตอบ FC
ว่า
FC คุณยายวันคุณยายวันชื่อจริงชื่ออะไร
อังยา
อังญ่าเนี่ยยายจุ๋มจะชอบเรียกอังญ่าอังญ่าแต่บอกว่าอังญ่ายังเขาเจ้างง FC เป็นสิงง
อังยา
อังญ่าบัดนี้
อังยา
เพิ่นอยากรู้ว่าสาวอังญ่าเป็นหยังคือเว้าภาษาเยอรมันเป็น
ได้ไปโรงเรียนอยู่ ABS ชลบุร
เอีบ่ชัดๆเพิ่นสงสัยว่ามันเบรกรถ ABS เทินน่ะ
ก็ลงซื้อโรงเรียนเนาะ
A
ABS
A A หยัง
ตัว A แล้วก็ตัว B แล้วก็ตัว S
เออ
ABS ชลบุรี
โอ้เป็นโรงเรียนสอนภาษา โดยเฉพาะ
จ้า มีพ่อแม่บุญธรรมที่เยอรมนีเขาเลยส่งให้เรียน
เออ ก็เลยพูดได้
ค่ะ
ค่ะตอนนี้คุณยายวันอายุกี่ปีคะคุณอังญ่า
35ย่าง30เอาพศ 18แหมโอ้บ่แม่นพศ18ก็น้องพี่จุ่มปีหนึ่ง
เย็ดตบ โอ้ยขอโทษนะหัวเสียงดังหามึง35กับมึง35แล้วมึงกูก็สิ40กูก็สิ
38
ตัว35เอ้ยสิ36 37 ตัว
พี่จุ่ม17นี่18ไหม
เอ้าเอ้ยก็46ตัวก็40 45ซั่นตัว
จ้า
เออ45ปีไปเถอะ
45
45ภาษาเยอรมันว่าไง45นี่
fünfzig
เนี่ยก็นะ
40
40 แปลว่า40
Vier เยอรมนี4
เออ ตี้ก็คือ10มันบ่40
ฝึกเนี่ย
6 5โอ5
5
45ปี
six อังกฤษ
อ่ะ
เยอรมนีเซ็กส์
เซกเซกโอ้อันเพิ่นถามมาคือเว้าเก่งแท้เขาเจ้าสิมาเรียนนำสอนเขาเจ้าได้บ่นี่
โอ้ย
ฮะ
ค่อยตก
ตก <laughs>
ค่อยตกภาษา
เอาขนาดตกนี่เขาจะบ่อยนายกมาเรียนนำเธออยู่เดี๋ยวเนี่ย
ว่าไอ้เงืดเลย
เว้าเงิดหลาย <laughs> อีหลี
บักนาวพี่จุมอย่าเหยียบเดิมมีก้างปลานำ
อ๋อ สัมภาษณ์อยู่นี่มันสิมาบักนาวบักแนวหยังอยู่นี่
ไม่มีก้างปลา
เออ อัน
เล่นเหยียบ
ยายวัน40 45ปีวันมีผัวบ่อยู่นี่
no
โสดบ่คะ
ไม่มี
อยากมีบ่บัดนี้
บอ
เอาคือว่าสิเอาผัวฝรั่งอยู่
อยากได้ผัวคนไทย
โอ้บ่บ่อยากได้ผัวคนไทยมันเป็นหยังผัวคนไทย
ยันได้ลูกสาวคุยมันผู้ให้คือแม่มัน
<laughs> พุ่นน่ะลูกชายมันหัวเอิ้นๆหัวคนแม่ <laughs> บ่เอาดอกผัวซั่นตุ้ยฮะเอาดอกเมียบัดนี้
อายุผัวฝรั่งน่ะผัวคนไทยบ่เอา
นิโก้เด้
นี่กลัวก็สิแล่นกาย
ติไม่มักแล่ๆเอาเถอะเจ้าของผู้ไข้ว่าเถอะ
บ่มัก
ผู้คนผู้นี้อันมี FC ผู้หนึงมาเม่นเอื้อยก็บ่ได้หัวซ่าดอกเพิ่นว่า เจ้าผู้ให้ปานนี้เจ้าก็ยังสิเลือกเนาะยายซั่นป๊าดคันส่ำนี้ผู้ให้ก็บ่มีผู้งามดอกเนาะล่ะเนาะ
จ้า
เออผู้ให้ก็บ่เป็นหยังดอกกิน
เอาคนเราเกิดมาก็ต้องเลือกแด่ล่ะ
เออ ผู้ให้ก็บ่เป็นหยังดอกผู้ให้กินข้าวแซ่บนำหมู่อยู่เนาะ
จ้า
แม่นบ่
จ้า
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเฮาบ่เครียดกันบ่ว่ากันก็มีทั้งผู้ฮักผู้สร้างเนาะ
จ้า
แม่นบ่เออ
จ้าผู้หวังดีหวังร้าย
อ่ะ ใช
ผู้รักผู้ชัง
่ ใช่ โอ้เซ็ตผมพุ่นน่ะเอาขอบคุณเพิ่นเอาขอบคุณเพิ่น
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณจั่งใดก็บ่มือบ่ายเพิ่นแหน่ขอบคุณ FC ผู้เพิ่นค่ะ
ขอบคุณค่ะ ที่ติดตามยายมาตลอดแล้วก็ดูแลยายด้วย
บุญแล้ว บุญแล้ว ยายอังญ่าหรือยายวันนะคะบ้านยายวันคนงามแม่นบ่คะว่าบ้านหนองดู
บ่ค่ะ คนบ่ให้น้องดูค่ะ
โอ้เฮาก็สวยกันหยังอยู่เฮาเว้าบาปพุ่นน่ะจมูก
มันบ่สวย มันบ่สวยเด้อพี่จุ๋มมันบดแล้ว
มันโอ้เอาคำแล้วลืมไปลืมกาพุ่นน่ะเบิ่งผมดูน่ะโอ้ยคัก
อุ๊ยมันบดแล้ว
สวยสวยสวยอาบน้ำดูๆเด้อเดี๋ยวสิหาผู้บ่าวมาให้
บ่
เด้อล่ะ หัวฟูนี่มึงเนี่ยมันนั่น
มัดไว้ไม่พู
เอ้ยอย่าไปมัดเด้อมันสั่นมันสั่น
เก้าอี้ จ้า
บัดนี้มันยาวอีกเด้อมันตัดให้อีกเด้อบัดนี้
จ้า
บัดนี้เฮ็ดสีอีกบัดนี้เหลือเฮ็ดไฮไลท์
จ้า
เด้ออันนี้ย้อมสีแล้วย้อมงอกให้แล้วโอ้เป็นสาวขึ้นอีก10
จ้า
ปีวะ35 ปีบ่นั่นดอกบ่ผิดดอกเธอนี่ซ้ำ35ได้ตอนนี้ แม่นบ่
<laughs>
เสนอภาษาเยอรมันว่าหยังเสนอเข้ามา สวยสวย
เชิญ
อีหยังเชิญ สวย
แปลว่าสวย
ภาษาเยอรมันบ่
ค่ะ
ภาษาอังกฤษล่ะ
beautiful
ภาษาลาวล่ะ
จักแล้วเขาบ่เป็นคนลาว
เอ้า มึงอย่ามาว่า ภาษาลาวเออว่าหรือภาษาเจ้าของ
งาม นึกว่าลาวเวียงจันทน์
บ่แม่นลาวเวียงจันทน์นะแค่อันพี่น้องแค่อยู่ทางพุ่นซื่อๆแม่นบ่เออ
แม่น
ผู้ใดเป็นพี่น้องทางพุ่น
บ่มี
เอ้าก็ย่าเราเดะยายเภาน่ะสหารเวียงน่ะ
โอ้
ปู่เฮาเวียดปู่เป็นเวียดนาม ปู่เป็นเวียดนามย่าเป็นลาว เจ้าเป็นลูกเสี้ยวอะ
ฮะ
เจ้านี่เป็นลูกเสี้ยวแต่บ่แม่นลูกครึ่งยายดอนน่ะเป็นลูกครึ่ง
จ้า
แม่นตัวเป็นลูกเสี้ยวเนาะ
จ้า
เออแต่ว่าเก่งเขาว่าเจ้าคือเก่งแท้เว้าได้หลายภาษา
หึ
เจ้าก็เขาเจ้าว่าเจ้าคือเก่งแท้เว้าได้หลายภาษา ได้ภาษาไทยภาษาลาวภาษาอังกฤษภาษาเยอรมัน ได้ภาษาอื่นอีกบ่ญี่ปุ่นได้บ่
เอาก็ บ่ได้
ได้ภาษาอื่นอีกบ่บัดนี้
No.
อุ๊ย บ่ว่าอีกละได้แต่เชิญอันนี้คือว่ามื้อนี้เสนอเข้ามา beautiful งามสวย ภาษาเยอรมันเชิญที่เชิญสะกดว่าจั่งใด
SEHR
อีกเที่ยหนึ่ง
EN S E
S สิงคโปร์บ่
S เยอรมัน S อังกฤษ
รู้อยู่ว่า S อังกฤษอะ S สิงคโปร์บ่ตัว S ตัว S นั่นบ่
SERN
SERN แล้วอิหยังอีก
เชิญ
เชิญ แปลว่า สวย
ค่ะ
หรือ beautiful
ค่ะ
งามเลิกคือเจ้าบ่เจ้างามเลิก
แม่นค่ะ ต้องเบิ่งด่วนๆค่ะ
คือแม่นคักแม่นแน่แต่มึงมั่นใจแม่นค่ะ
แม่น
เออเออโอเคโอเคซั่นน่ะสิบอกแฟนคลับเพิ่นสิได้หายสงสัยเนาะส่ำนี้ล่ะส่ำนี้ก่อนเนาะมื้อนี้เนาะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะเอาสวัสดีก็ยกมือไหว้เพิ่นแหน่เห็นว่าก็ได้
Tschüss auf Wiedersehen
แหน่อีกแล้วภาษามันก็บ่รู้เรื่องอีกแล้วเอาใหม่
ภาษาเยอรมนี